น้องๆครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะครับ ใน playlist ติว STATICS กับพี่ตั้นนะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับน้องจะเป็นการหาโมเมนต์ของแรงคู่ควบครับ แต่จะเป็นของระบบ สาม มิตินะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำนะครับ น้องๆจำคำว่าแรงคู่ควบได้ไหมฮะ แรงคู่ควบก็คือแรงสองแรงที่มีขนาดเป็นไงกันเอ่ย เท่ากันเลยนะครับ แรงสองแรง ขนาด เท่ากัน แต่ทิศมันเป็นไงฮะ ตรงข้ามนะครับ ทิศตรงข้ามกัน อย่างเช่นนะ สมมุติว่าเรามีเวกเตอร์แรง เอฟ หนึ่ง อันนี้นะครับ ไปชี้ขึ้นนะ แล้วก็มีเวกเตอร์แรง เอฟ สอง ชี้ลงครับ ซึ่งสมมติมันขนานกันเลยนะ ก็คืออันนึงชี้ขึ้น อันนึงชี้ลงเงี้ยทิศทางตรงกันข้าม แล้วก็บังเอิญว่าขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง เนี่ย เท่ากับขนาดของแรง เอฟ สอง เลย แบบเนี้ยไอ้สองอันนี้เรียกว่าเป็นแรงคู่ควบกันนะครับ โอเคไหม เรียกว่าเป็นแรงคู่ควบกัน ในระบบ สาม มิตินะครับ เวลาเราจะหาโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ย เราก็ตั้งแบบนี้เลยฮะ โมเมนต์ของแรงคู่ควบ ตัว C นี่คือ couple ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่โมเมนต์ที่จุด C นะ เราก็เอา R ครับ cross กับ F เลย โอเคไหมครับ R cross กับ F ประเด็นคือแล้ว R ไหนล่ะ R ไหนก็ได้นะครับ ที่พุ่งจากแรงทั้งสองแรงนี้ถึงกัน บางคนบอกพี่ครับ ใช้ R นี้ได้ไหม ตัวนี้ R ตัวที่หนึ่ง ใช้ได้นะครับ R ที่หนึ่งใช้ได้เลย ตัวนี้ก็พุ่งถึงแรงสองแรงนะ แล้ว อาร์ สอง นี่ได้ไหมเนี่ย อาร์ สอง ก็พุ่งจากแรงหนึ่งไปถึงแรงหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องตั้งฉากนะครับ อันนี้เป็นวิธีเวกเตอร์แล้วนะ อาร์ สอง ก็ใช้ได้ครับ ดังนั้นหมายความว่าใช้ได้ทั้ง อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง เลยครับ ขอให้มันพุ่งจากแรงหนึ่งไปถึงอีกแรงหนึ่งได้นั่นเอง โอเคไหมครับ เสร็จแล้วเราใช้ เอฟ หนึ่ง หรือ เอฟ สอง ล่ะในการทำครับ ให้น้องจำไว้ว่า R ชี้ไปที่ F ไหนใช้ F นั้นเป็นตัวในการ cross นะครับ ดังนั้นในที่นี้จะใช้เป็น เอฟ หนึ่ง นะในการ cross ครับ สูตรมันก็คือมีแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ โอเคไหม ตัวอย่างแรกนะครับ โจทย์บอกว่าจงหาโมเมนต์ของแรงคู่ควบในรูปเวกเตอร์ โอเคครับ ให้หาโมเมนต์ couple นะครับ เอ็ม ซี อ่ะ วิธีหาก็ทำง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวพี่จะทำให้อันนี้เป็นแรง เอฟ หนึ่ง แล้วกันนะ ชื่อ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง พี่เนี่ย ถ้าเขียนเป็นเวกเตอร์ มันก็ต้องชี้ยังไงครับ มันชี้ขึ้นใช่ไหม ขึ้นตามแกนอะไร อันนี้ตามแกน y นะฮะ x y z แสดงว่าชี้ขึ้นนี่ต้องเป็นแกน z แน่นอนเนาะ นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค ฮะ ถูกไหม หนึ่งร้อยห้าสิบ เค ชี้ขึ้น ส่วนตัวนี้ให้เป็น เอฟ สอง นะครับ เอฟ สอง ตัวนี้ชี้ลง ดังนั้นถ้าเขียนเป็นเวกเตอร์นะ เอฟ สอง ก็จะชี้ลงก็เป็นลบหนึ่งร้อยห้าสิบ เค ครับ โอเคไหมครับ แบบนี้ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยมันมีขนาดเท่ากันเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากัน และทิศทางตรงข้ามอันนึงชี้ขึ้นบวก k อันนึงชี้ลงลบ k นะครับ เราก็จะมาใช้ r cross F ได้เลยฮะ R cross F นะครับ สมมติพี่กำหนดจุดตรงนี้ชื่อจุด A แล้วกันนะ เรียกจะได้เรียกชื่อถูกนะฮะ อันนี้ชื่อจุด B ครับ เสร็จแล้วพี่จะต้องใช้ R ไหนดี บางคนบอกพี่ครับ งั้นผมถนัดเป็น R A B นะครับ ก็ได้นะ R A B นะอ่ะ พุ่งจาก A ไป B นะครับงี้ ตัวนี้เรียกว่า R A B ครับ ถ้าเราใช้ตรงนี้เป็น R A B ได้เลยนะครับ เพราะว่า R A B เนี่ยมันพุ่งจากแรงหนึ่งไปถึงอีกแรงหนึ่งได้ แล้วพี่ถามว่าใช้ F ไหนอะถ้า R A B ดูนะมันชี้ไปที่ใครฮะ ชี้ไปที่ เอฟ สอง ดังนั้นตรงนี้ต้องใช้เป็น เอฟ สอง ครับ เวกเตอร์ เอฟ สอง อ้าว เดี๋ยวเรามาดู R A B กันอีกทีหนึ่งนะครับ R A B เราเขียนไงดีฮะ R A B R A B พี่จะวิ่งจากจุด A ไปจุด B นะ ลองดูตามเมาส์พี่นะฮะ ตรงนี้นะ จุด A นะครับ วิ่งไปตามชิ้นส่วนนี้ก่อนเลยครับ มองเห็นไหม เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยอะสีดำเห็นไหมเอ่ย อ่ะ วิ่งไปตามนี่เลยฮะ เส้นนี้ก่อนเลยนะ ถามว่าวิ่งไปตามเส้นเนี้ย ไปเนี่ย ตามลูกศรเนี่ย ชี้ขึ้นไปอย่างเงี้ย กี่ I กี่ J ครับตรงนี้ นี่ไง สองร้อยห้าสิบ มิล มันก็คือ ศูนย์จุดสองห้า นะ ศูนย์จุดสองห้า เมตร แล้วก็วิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ย มันเป็นทิศแกน y นะครับ ทิศเฉียงขึ้นไปอย่างเงี้ย ทิศแกน y ดังนั้นมันเป็นด้าน y บวกนะครับ ตัวนี้มันจะได้ ศูนย์จุดสองห้า j ครับ พอวิ่งมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็วิ่งตามแกน x ลงมานี่นะครับ วิ่งลงมานี้ ลงมาข้างล่างนี่นะฮะ วิ่งตามแกน x อีกเท่าไหร่นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิล ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า i ครับ แล้วก็วิ่งไปถึงจุด B อีกทีนึงตรงนี้นะครับ วิ่งไปถึงจุด B อีกทีนึง อีก สองร้อยห้าสิบ มิลนะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดสองห้า j ครับ รวมกันเลย ศูนย์จุดหนึ่งห้า i ศูนย์จุดห้า j เมตรครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ cross แล้วนะ น้องจำการ cross ของโมเมนต์ได้ไหมครับ อ่ะ นี่นะ เราก็จะตั้ง i j k เนาะจำได้ไหมฮะ i j k นะครับ แล้วเราจะใส่ r เข้าไปก่อนนะ ในแถวที่สองนะครับ r เราคือตัวนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า i กับ ศูนย์จุดห้า j นะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า i กับ ศูนย์จุดห้า j ตรงนี้ k ไม่มีเป็นศูนย์ครับ ส่วน f ที่เราใช้เราใช้เป็น เอฟ สอง นะ ซึ่ง เอฟ สอง เรามีแต่องค์ประกอบตามแนวแกน k ครับ ลบหนึ่งร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้เป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นศูนย์ครับ อืม เราจะมา cross แล้วนะครับ การ cross เนี่ย ถ้าน้องพิมพ์โปรแกรมไว้ในเครื่องคิดเลขนะ Casio เอฟ เอ็กซ์ ห้าพันแปดร้อย พี ก็จะ cross กดเครื่องออกมาง่ายเลย แต่ว่าถ้าสมมุติใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้พี่ cross ให้ดูด้วยอ่ะ ก็เราก็จะปิดหลักนะครับ ปิดหลัก หนึ่ง ปิดหลัก i เรียกปิดหลัก i แล้วกันนะครับ แล้วก็ปิดแถวบนนี้ตลอด พอเราปิดครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราดูที่สี่ตัวนี้นะครับ คูณลง ลบกับคูณขึ้นนะครับ เอามาดูกันเลย เอ็ม ซี คูณลงได้เท่าไหร่ครับ คูณลง ได้เป็น ศูนย์จุดห้า คูณลบหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ คูณขึ้นเป็นเท่าไหร่ครับ ศูนย์ดิ แล้วตามด้วยหลักที่เราปิดนะครับ หลัก i โอเคไหมครับ อันนี้ได้หนึ่ง หนึ่งอันละ ถัดไปครับ ไปปิดหลักถัดไปต่อ ปิดหลัก J ครับ เสร็จแล้วก็คูณลงเหมือนเดิมนี่ ตัวนี้คูณลงไปที่ตัวนี้ฮะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณลบหนึ่งร้อยห้าสิบครับ คูณลง แล้วก็ลบคูณขึ้นครับ แต่ว่าศูนย์คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์เนาะ อันนี้เป็นหลัก J ครับ เรียบร้อย ถัดไปครับ ไปหลัก K หลัก K น้องจะเห็นว่าเนี่ย คูณลงก็ได้ศูนย์ คูณขึ้นก็ได้ศูนย์นะครับ ดังนั้นหลัก K เนี่ยเป็นศูนย์ลบศูนย์ K โอเคครับ เวลาใส่เครื่องหมายอย่าลืมนะ มีใครจำได้มั่ง ต้องใส่ไงนะ บวก ลบ บวก นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ ทำการกดเครื่องนะครับ ตัวนี้จะได้เท่าไหร่เอ่ย จุดห้าคูณร้อยห้าสิบนะครับ เจ็ดสิบห้านะ ติดลบนะครับ ลบ เจ็ดสิบห้า ไอ ครับ ตัวนี้คูณกันนะฮะ จุดหนึ่งห้าคูณร้อยห้าสิบครับ ได้เป็น ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ อันนี้ลบกัน นี้เป็นบวกนะ ยี่สิบสอง จุดห้า J เสร็จแล้วนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ ตอบแล้ว นะครับ นี่คือโมเมนต์คู่ควบของโจทย์ข้อนี้นะครับ ของแรงคู่ควบนี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อนี้นะ เรียบร้อยแล้ว ลบ เจ็ดสิบห้า ไอ บวก ยี่สิบสองจุดห้า J โอเคไหมครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างข้อถัดไปกันต่อครับ ข้อถัดไปนะครับ โจทย์บอกว่าจงหาระยะ D ระยะ D คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมอันเล็กๆเนี่ย ระหว่าง เอ บี ครับ A คือจุดล่าง B คือจุดบน ที่ทำให้โมเมนต์แรงคู่ควบลัพธ์ โมเมนต์แรงคู่ควบลัพธ์พี่ใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ โมเมนต์แรงคู่ควบลัพธ์ คู่ควบก็คือ C ลัพธ์ก็คือ resultant นะครับ โมเมนต์ ซี อาร์ แล้วกันนะ เขาบอกว่าไอ้โมเมนต์ ซี อาร์ เนี่ยมีขนาดนะครับ ขนาดก็คืออย่างนี้เนาะ ขนาด หรือถ้าเราไม่ใส่เวกเตอร์ก็เป็นขนาดไปเลยแล้วกันนะเนี่ยฮะ ยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ อ่ะ เขาบอกว่าให้หาระยะ D ระหว่างจุด A กับจุด B ที่ทำให้โมเมนต์แรงคู่ควบลัพธ์เป็น ยี่สิบ นิวตันเมตร โอเค เดี๋ยวน้องมาดูก่อนนะครับว่าในข้อนี้มันมีแรงกี่อัน ลองมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ สามสิบห้า เค หมายความว่าเป็นแรงชี้ตามแนวแกน Z ใช่ไหม แล้วก็ดูตัวนี้ฮะ ลบ สามสิบห้า เค อันเนี้ยเป็นแรงคู่ควบหนึ่งอันละ แสดงว่าตัวเนี้ยจะต้องมีโมเมนต์ แรงคู่ควบอันที่หนึ่งแน่นอน ถูกไหมครับ โมเมนต์แรงคู่ควบอันที่หนึ่งแน่นอน ก็คือ R cos กับ F ใช่ไหม R cos กับ F นะครับ พี่ใช้ R ตัวไหนดี อ่ะมาดูนะ สมมติพี่บอกว่าพี่ใช้ R ตัวนี้แล้วกันนะครับ พุ่งจาก A ไป B แล้วกันนะ นี่นะ พุ่งจาก A ไป B ชี้ขึ้นไปอย่างนี้เลย นะครับ ของพี่เป็น R A B นะ พุ่งจาก A ไป B ตรงนี้พี่จะใช้เป็น R A B น้องจำได้ไหมครับว่าแรงคู่ควบถ้า R ชี้ไปที่แรงไหนใช้แรงนั้นในการคอส ดังนั้นใช้ สามสิบห้า เค นะครับตัวนี้ สามสิบห้า เค ดังนั้นโมเมนต์ของแรงคู่ควบหนึ่งจะเป็น R cos สามสิบห้า เค นะ ในการทำนะครับ อันนี้จบไปหนึ่งแรงคู่ควบนะครับ มาดูถัดไปครับ แรงคู่ควบอีกอันหนึ่งก็คือนี่ฮะ ตัวเนี้ยลบ ห้าสิบ ไอ แต่อันนี้เป็นบวก ห้าสิบ ไอ เห็นไหมมีขนาดเท่ากันเลยแต่ทิศตรงข้ามอันนึงเป็นลบ i อันนึงเป็นบวก i ดังนั้นตรงนี้ต้องมีแรงคู่ควบอันที่สองแน่นอนครับ พี่ก็จะใช้ R ไหนดี บางคนบอกว่าพี่ครับก็ใช้นี่ไง A พุ่งไปหาแรงนี่ อาร์ เอ ซี แต่น้องครับ อาร์ เอ ซี เนี่ยมันจะคิดเยอะขึ้นอีก ดังนั้นน้องดูดีๆนะครับว่า ไอตัว ห้าสิบ ลบ ห้าสิบ ไอ เนี่ยเวลามันพุ่งผ่านเนี่ยมันพุ่งผ่านไปถึงจุด B ด้วยนะเนี่ย ถูกไหม มันพุ่งชนไปถึงจุด B นะครับเนี่ย พุ่งชนไปถึงจุด B เลย ดังนั้นก็หมายความว่าใช้ อาร์ เอ บี นี่แหละอันเดียวกันได้ เพราะว่ามันพุ่งไปถึงจุด B ด้วยเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นพี่ใช้ อาร์ เอ บี เหมือนกันเลยนะ ชี้จาก A ไป B แล้วพี่จะใช้แรงลบ ห้าสิบ ไอ หรือบวก ห้าสิบ ไอ อ่ะ พี่ก็ต้องใช้แรงที่ R มันชี้ไป R มันชี้มาที่จุด B ใช่ไหม แสดงว่าต้องใช้แรงนี่ฮะ ลบ ห้าสิบ ไอ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการคอสสองอันนี้นะครับ ก่อน อ่ะ แล้ว อาร์ เอ บี หาไงครับ อาร์ เอ บี อาร์ เอ บี นะครับ อ่ะ ขออนุญาตลบนิดนึงนะ ตรงนี้นะครับ อาร์ เอ บี ก็คือวิ่งจาก A ไป B ใช่ไหมครับ วิ่งจาก A ไป B แต่เวลาวิ่งให้วิ่งตามแกน ดูพี่วิ่งนะ ดูตามแกนนี้ก่อนฮะ แกนล่างนี้ก่อนนะครับ ตามแกนล่างนี้ก่อน ตรงนี้เป็นระยะ D แตกลงมานี่เป็น D เลยฮะ D cos สามสิบ ถูกไหม แต่มันเป็นทิศด้านสวนทางกับลบ y นะ y มันนี่ y ทางนี้เป็นบวก แต่นี่มันสวนทางก็เลยต้องเป็นลบ d cos สามสิบ j ครับ ถูกป่ะ สวนทาง เสร็จแล้วก็พุ่งขึ้นอีกครับ พุ่งขึ้นอีก พุ่งขึ้นนี่จะเป็น d sin นะ นะครับ เป็นตามแกน k ก็จะเป็น d sin สามสิบ k ครับ นี่ก็เป็นหน่วยของ นี่ละ เสร็จแล้วนะฮะ หน่วยของ อาร์ เอ บี ครับ อืม พอเรา ทำเสร็จแล้วเราก็ไปแทนเพื่อจะคอสกันได้เลยครับ M C หนึ่งนะครับอ่ะ I J K นะครับใส่ R เข้าไปก่อนนะลบอ่ะตรงนี้เป็นศูนย์นี่นะศูนย์นะครับลบ D cos สามสิบ D sin สามสิบโอเคไหมครับแล้วก็ใส่ F เข้าไปนะนี่นะตัวนี้นะครับ R A B ใส่ไปแล้ว F ใส่สามสิบห้า K ศูนย์ ศูนย์ สามห้าครับโอเคเดี๋ยวเราก็ปิดแถวปิดหลักเหมือนเดิมนะครับในการคำนวณนะปิดแถวปิดหลักเหมือนเดิมแต่น้องสังเกตดูว่าถ้าเราปิดเอามาดูหลักแรกอ่ะปิดหลักแรกเนี่ยปิดหลัก i นะครับแบบนี้ตัวนี้ก็จะคูณลงลบคูณขึ้นใช่ไหมคูณลงก็จะได้เป็นอะไรฮะสามสิบห้าคูณนี่ก็เป็นลบสามสิบห้า d cos สามสิบอันนี้คูณลงนะลบคูณขึ้นเป็นศูนย์แล้วตามด้วยหลักที่เราปิดก็คือหลัก i ครับทันไหมคูณลงลบคูณขึ้นนะครับถัดไปครับปิดหลัก J ต่อแต่น้องสังเกตถ้าปิดหลัก J นะคูณลงมันก็เป็นศูนย์คูณขึ้นก็เป็นศูนย์นะครับแล้วถ้าปิดหลัก K คูณลงก็ศูนย์คูณขึ้นก็ศูนย์ดังนั้นมันจะมีแค่ i อย่างเดียวนะครับสำหรับการคอสของตัวนี้ซึ่งมันจะได้ค่านะครับก็ออกมาเป็นลบสามสิบห้า d cos สามสิบ i นั่นแหละครับแต่ว่าพี่กดเครื่องมาแล้วนะตัวนี้นะมันจะได้ลบ สามสิบจุดสามหนึ่ง d ครับ i นิวตันเมตรอืม เอ็ม ซี หนึ่ง มาแล้วนะครับตัวนี้ เอ็ม ซี สอง ก็ทำเหมือนกันแหละนะครับอ่ะทำเหมือนกันเลยโมเมนต์คู่ควบอันที่สองนะครับ I J K ค่า D นี่ค่า R นี่เหมือนกันนะครับ D cos สามสิบ D sin สามสิบ แล้วแต่ตัวนี้เป็นลบ ห้าสิบ i นะครับอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับทำการคอสเหมือนเดิมลองไปคอสดูแล้วกันนะมันจะได้ลบ ยี่สิบห้า ดี เจ ครับลบ สี่สิบสามจุดสาม ดี เค อันนี้พี่คอสมาแล้วแล้วกันเนาะโอเคครับพอเราได้โมเมนต์แรงคู่ควบหนึ่งโมเมนต์แรงคู่ควบสองแล้วเรามาบวกกันครับเพื่อให้ได้เป็นโมเมนต์แรงคู่ควบลัพธ์ตัวนี้ซึ่งเขาบอกว่าโมเมนต์แรงคู่ควบลัพธ์มีขนาดเท่าไหร่นะยี่สิบนะครับจำไว้ก่อนนะยี่สิบนะอืมโมเมนต์แรงคู่ควบลัพธ์นะครับเท่ากับโมเมนต์แรงคู่ควบหนึ่งบวกโมเมนต์แรงคู่ควบสองครับอ่ามาดูกันเลยครับโมเมนต์แรงคู่ควบหนึ่งคือตัวนี้นะศูนย์อ่าลบ สามสิบจุดสามหนึ่ง ดี ไอ ครับแล้วก็โมเมนต์แรงคู่ควบสองตัวนี้นะครับลบ ยี่สิบห้า ดี เจ ลบ สี่สิบสามจุดสาม ดี เค ครับ โอเค นี่คือ โมเมนต์แรงคู่ควบลัพธ์นะครับ แต่โจทย์เขาบอกว่าขนาดของมันเนี่ยมีค่าเป็น ยี่สิบ ครับ ดังนั้นพี่ก็เอามันมาหาขนาดเลยนะ หาขนาดก็ square root เนาะ ลบ สามสิบจุดสามหนึ่ง d กำลังสองนะครับ บวก ลบ ยี่สิบห้า d กำลังสองบวก ลบ สี่สิบสามจุดสาม d ทั้งหมดกำลังสอง เขาบอกขนาดมันเป็น ยี่สิบ นี่พี่ก็จับเท่ากับ ยี่สิบ เลย เสร็จแล้วก็ทำการแก้สมการนี้นะครับ อ่ะ มาดูวิธีแก้นะ พี่จะขอกดฟังก์ชัน solve เลยนะครับ ในการแก้นะ ฟังก์ชัน solve ก็คือกดตามนี้เลย square root นะครับ วงเล็บ ลบพี่ไม่ใส่แล้วนะ เพราะว่ายกกำลังสองยังไงก็เป็นบวกอยู่แล้ว สามสิบจุดสามหนึ่ง d นะครับ อัลฟาตัวแปร d อยู่นี่นะครับ d กำลังสองครับ นะ พิมพ์ตามนี้เลย สามสิบจุดสามหนึ่ง d ทั้งหมดกำลังสองบวก วงเล็บ ยี่สิบห้า d ครับ d วงเล็บทั้งหมดกำลังสองนี่นะ บวก สี่สิบสามจุดสาม d ทั้งหมดกำลังสองครับ เสร็จแล้วออกมาจาก square root ก่อนนะครับ ออกมาจาก square root เสร็จแล้วใส่เท่ากับนะ อัลฟาเท่ากับอยู่นี่นะครับ ยี่สิบ พี่พิมพ์ตามสมการนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด solve นะครับ กด shift แล้วก็ปุ่ม calc ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น solve นะ shift solve ตัวนี้ เราก็จะได้ค่า d ออกมาเลยครับ d ศูนย์จุดสามสี่สอง นั่นเองครับ เมตร ตอบแล้วนะครับข้อนี้ ถ้าใครไม่กด solve ก็ต้องยกกำลังสองย้ายข้างเอานะครับ จัดสมการเอา เสร็จแล้วนะครับ นี่คือคำตอบของข้อที่สองครับ โอเคครับ วันนี้พี่ก็เอาสองตัวอย่างนี้มาฝากนะ เกี่ยวกับโมเมนต์ของแรงคู่ควบนะครับ ถ้าน้องๆสนใจก็ลองฝึกทำดูนะ ถ้าตรงไหนติดก็สอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้พี่ตั้นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ